ซูกัสเป็นอะไรอ่ะรีบไปโรงพยาบาลอีกแล้วซูกัสตัวร้อนมีไข้เช็ดตัวยังไงไข้ก็ไม่ลงนะคะไข้ซูกัสสูงมากสูงถึง สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเลยแม่สุเลยต้องรีบพาซูกัสไปโรงพยาบาลด่วนเลยเรามาถึงโรงพยาบาลบางมดแล้วนะคะซูกัสเดินไม่ไหวนะคะทุกคนเราต้องเข็นซูกัสไปหาคุณหมอตั้งแต่ซูกัสเป็นไข้ซูกัสซึมมากไม่ค่อยร่าเริงเลยนะคะทุกคนและไม่ค่อยจะกินอาหารด้วยอาการซูกัสเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีรอบที่แล้วเลยตอนนี้ซูกัสกำลังพบคุณหมอคุณหมอบอกว่าเราต้องไป swab จมูกกันนะคะเพื่อตรวจหาสาเหตุของไข้หวัดนี้อาการเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ แล้วก็ไข้เลือดออกใครเคย swab จมูกแล้วร้องไห้เหมือนซูกัสบ้างบรรยากาศตอนนี้ฝนก็ตกหนักมากทำให้คนเป็นไข้หวัดเยอะเลยซูกัสก็เล่นของเล่นเราเพราะว่าผลตรวจจะออกสามสิบนาทีไม่รู้ว่าผลตรวจจะออกมายังไงนะคะทุกคนแม่สุก็คิดนะคะว่าใครจะเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ A แล้วก็ B ติดกันน่ะซูกัสเพิ่งเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ B หายไปเอง
สรุป swab แล้วนะคะทุกคนผลออกมาแล้วซูกัสเป็นไวรัสสายพันธุ์ A รอบที่แล้วเป็นสายพันธุ์ B แจ็คพอตเป็นสายพันธุ์ A
แม่มีแม่มีอะไรใช่ไหม
อะไรลูก โอ้คุณหมอให้แหวนมาด้วยนะแล้วก็ให้นมมาด้วย
คุณหมอให้แหวนด้วยนะสีชมพู
แต่ว่าอาการไม่หนักเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาทุกคน
แล้วต้องนอนไหม
ไม่ต้องนอนค่ะแต่คือ
เราไม่ต้องนอนก็ต้องกลับบ้านได้ เดี๋ยวมาดูผลว่าคุณพ่อเป็นไหมตอนนี้คุณพ่อกำลังดูผลอยู่ คุณพ่อติดซูกัสน่ะ อ่าเป็นซอมบี้เหมือนกัน
คุณพ่อก็ไม่รอดนะคะเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ เอ เหมือนซูกัสระหว่างรอยานะคะซูกัสก็น้ำมูกไหลตลอดเวลาเลยรับยาเสร็จแล้วแล้วก็กลับบ้านได้
ตอนนี้ฝนตกหนักมากทุกคนดูข้างนอกเลยผมจะเป็นไข้สองคนจะเป็นไข้นะแต่ซูกัสลอยข้างใน
จะไปรอดไหมเนี่ยเรา
ใช่ฝนตกหนักมากๆหนาวด้วยเนี่ยตอนนี้
พายุเข้าฝนตกหนักมากเราต้องรีบพาซูกัสขึ้นรถนะคะเพราะว่าฝนตกหนักเดี๋ยวซูกัสจะเปียกฝนไม่หายไข้สักทีนะคะและใครเคยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B เหมือนซูกัสบ้างมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ซูกัสหายไวๆด้วยนะกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย